Herbal Expert by mayuree คุยเรื่องสมุนไพรกับอาจารย์มยุรีตั้งเกียรติกำจาย
สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสาม นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องสมุนไพรช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศในผู้ชายนะคะ ก็มีคนสงสัยมากเลยว่าสมุนไพรตัวไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องระวังอะไรบ้างนะคะ สมุนไพรที่จะคุยกันในวันนี้จะมีโสม ถั่งเช่า กระชายดำ ปลาไหลเผือก กวาวเครือแดง สารสกัดจากเปลือก yohimbe ก็โสมเปรูหรือ Maca นะคะ โคกกระสุนหรือหนามกระสุนหรือ Tribulus ตัวนี้มีสามชื่อนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่นำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือน้ำทับทิม ว่าสมุนไพรทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย มีงานวิจัยในคนที่มีภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยยืนยันว่าใช้แล้วได้ผลหรือไม่นะคะก่อนที่จะมาคุยกันเรื่องสมุนไพรเนี่ยก็จะขอเล่าเรื่องของ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศในผู้ชายนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่แก้ไขที่ตัวปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดเนี่ย เราไปกินไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือว่ายาแผนปัจจุบันก็ตามมันอาจจะไม่ได้ผลหรือได้ผลน้อยนะคะ ยาแผนปัจจุบันเขามีงานวิจัยว่าถ้าไม่แก้ไขปัจจัยเสี่ยงหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดเนี่ยก็ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพบว่าใช้แล้วไม่ได้ผลนะคะปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นมีอะไรบ้างก็คือการสูบบุหรี่ดื่มเหล้าหรือติดเหล้านะคะ คนที่มีภาวะน้ำหนักตัวเกินหรืออ้วนลงพุง แล้วก็ผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงหรือโรคไขมันในเลือดสูงนะคะ กลุ่มเนี้ยถ้าควบคุมโรคไม่ได้คือมีเบาหวานน้ำตาลขึ้นสูง ความดันสูงหรือไขมันในเลือดสูงเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้นะคะบางคนเนี่ยไม่รู้ตัวว่าเป็นโรคเบาหวานความดันไขมัน แต่ว่ามาพบว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศ แล้วก็ไปหาแพทย์สุดท้ายมาพบว่าอ๋อสาเหตุที่ หย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเกิดจากเป็นโรค เบาหวานความดันหรือไขมันในเลือดสูงนะคะ นี่เราก็เจอกัน เพราะฉะนั้น ถ้าจะแก้ไขปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศโดยเฉพาะในผู้ชายนะคะก็จะพบเยอะ เนี่ยจะทำอย่างไรก่อนที่จะไปซื้อยาหรือสมุนไพรมาใช้ยาเนี่ยห้ามขายอยู่แล้วในร้านขายยานะคะ ก็ต้องไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยโรค แล้วก็ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ยาแพทย์ก็จะจ่ายยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ สำหรับในร้านยาส่วนมากก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากกว่า หรือเป็นสมุนไพรที่ขึ้นทะเบียนเป็นอาหารนะคะ ก่อนที่จะไปหาซื้อมาใช้เนี่ย เราควรจะแก้ไขที่ปัจจัยเสี่ยงก่อน เพราะนั้นก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งโดยที่ไม่ต้อง ใช้สมุนไพรเพิ่มหรือไม่ต้องใช้ยาเพิ่ม เพราะฉะนั้นก็จะไม่ต้องเกิดปัญหาเรื่องอาการไม่พึงประสงค์จากยาหรือสมุนไพร นะคะ ก็แก้ไขได้ด้วยการ งดสูบบุหรี่นะคะ แอลกอฮอล์ก็คือดื่มน้อยหรืองดหรือลดลงนะคะ ถ้างดไม่ได้ก็ลดปริมาณลงไม่ว่าจะเป็นสูบบุหรี่หรือแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ ลดน้ำหนักตัวนะคะ เช่นการควบคุม อาหารที่รับประทานก็จะช่วยได้เยอะเลย สำหรับคนไข้โรคเบาหวานความดัน ไขมันในเลือดสูงนะก็ต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ระดับความดัน แล้วก็ระดับไขมันในเลือด อันถ้าแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้เนี่ยก็จะ ช่วยให้บรรเทา ปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศไปได้เยอะเลย ถ้าแก้ไขปัญหาเหล่านี้ก่อนแล้ว แล้วยังมีปัญหา สมรรถภาพทางเพศเสื่อมหรือลดลงเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะคะ ก่อนที่จะไปซื้อสมุนไพรมาใช้เอง เนี่ยควรจะไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ว่าสาเหตุที่เกิดปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไร บางคนอาจจะไม่ได้เป็นปัญหา แต่รู้สึกว่ามันลดลง แต่จริงๆอาจจะไม่ได้เป็นโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศก็ได้นะคะ ก็คือเข้าใจผิดเหมือนบางคนที่คิดว่าตัวเองอ้วน แต่จริงๆไม่ได้อ้วนนะคะ มันก็จะมีเกณฑ์ในการพิจารณา ต้องให้ แพทย์เป็นผู้วินิจฉัยก่อนนะคะ แล้วก็มีหลายสาเหตุนะคะ เรื่อง ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศลดลงนะคะ ก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงนะคะ หรือบางคนก็จะเกิดจากต่อมลูกหมากโต บางคนก็อาจจะเกิดจากโครงสร้างอวัยวะเพศผิดปกติ หรือเกิดจากโรคระบบทางเดินปัสสาวะส่วนล่างนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ได้ไปพบแพทย์เนี่ย เราก็จะไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหา ฉะนั้น สาเหตุที่กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นต่อมลูกหมากโตหรือโครงสร้างผิดปกติ หรือโรคระบบทางเดินปัสสาวะส่วนล่างพวกเนี้ย ยาหรือสมุนไพรก็ไม่ได้ช่วยให้ ปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศดีขึ้นถ้าเราไม่ไปแก้ที่สาเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อสมุนไพรมาใช้เนี่ยควรปรึกษาแพทย์ก่อนว่าสาเหตุที่เราเป็นมันเกิดจากอะไรนะคะ ถ้าคุณแพทย์คุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าโอเคหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะ มีความจำเป็นจะต้องใช้ยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะ อันนั้นก็จะใกล้เคียง ถ้าบางคนก็พอทราบสาเหตุแล้ว คุณหมอก็จะจ่ายยาให้นะคะ ซึ่งยาเนี้ยจะต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นนะคะ ถึงจะ ซื้อมาใช้ได้นะคะ ถ้าไม่มีแล้วซื้อมาใช้เองนี่ก็จะอันตรายนะคะ ก็อาจจะเป็นยาปลอมนะคะ ก็ ยาอาจจะไม่ปลอดภัย หรือบางคนซื้อสมุนไพรมาใช้แล้วรู้สึกว่าใช้ปุ๊บ อาการดีขึ้นปั๊บ พวกเนี้ยต้องระวัง อาจจะผสมยาแผนปัจจุบัน ที่เพิ่มสมรรถภาพทางเพศก็เจอเยอะมากเลยนะคะ หรือเราได้ฟังจากวิทยุหรือดูทีวีนะคะ ที่ทางอออยเนี่ย จับ หลายรายนะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใส่ยาแผนปัจจุบันเข้าไป อันตรายเนี่ยคืออะไรก็คือเราไม่รู้ขนาดที่เขาใส่เข้าไป แล้วถ้ากินมากเกินไปพวกนี้อาจจะหัวใจวายและเสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นสมุนไพรอะไรก็ตาม หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรก็ตาม ที่กินปุ๊บอาการดีขึ้นปั๊บเนี่ยให้สงสัยเลยว่า อาจจะ มีการใส่ยาแผนปัจจุบันเข้าไปนะคะ ซึ่งอย.เขาไม่อนุญาตให้จำหน่ายอยู่แล้ว พวกนี้ก็จะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารปลอมนะคะ ก็จะเป็นอันตรายถ้าผู้ใช้เนี่ยไปซื้อมาใช้นะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องระวังก็คือผู้ที่มีประวัติเป็นโรคหัวใจ หรือความดันโลหิตสูง กลุ่มนี้ไม่แนะนำให้ซื้อสมุนไพร เพิ่มสมรรถภาพทางเพศมาใช้เอง เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ โดยเฉพาะอาจจะทำให้โรคแย่ลงนะคะ กลุ่มนี้ถ้ามีปัญหา หย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยแนะนำให้ปรึกษาแพทย์จะปลอดภัยที่สุดนะคะ สำหรับ งานวิจัยในผู้ที่มีภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ย ของสมุนไพรเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ในงานวิจัยเนี่ยก็จะเป็นงานวิจัยที่ทำการศึกษาในคนจำนวนน้อยนะคะ แล้วก็ มีวิธีวิจัยยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะคะ ยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือก็คือมันอาจจะมีความลำเอียงไปที่สมุนไพรนะคะ เพราะฉะนั้นคุณภาพของงานวิจัยของสมุนไพรเพื่อสมรรถภาพทางเพศเนี่ยทั้งหมดเลย เนี่ยค่อนข้างมีคุณภาพน้อยนะคะ ก็จะต้องรองานวิจัยที่มีคุณภาพดีเนี่ยยืนยันผลอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวที่คาดว่าอาจจะมีผลเพิ่มสมรรถภาพทางเพศจากงานวิจัยคุณภาพน้อยเนี่ย มีอะไรบ้าง มีสมุนไพรอะไรบ้าง ก็จะมี โสมเกาหลีแดงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่โสมทั่วไปมันก็อาจจะไม่มีฤทธิ์เช่นโสมอเมริกา ยังไม่มีงานวิจัยยืนยันว่า ช่วยได้นะคะ แต่งานวิจัยที่มีก็คือโสมเกาหลีแดง ที่ต้องมีอายุ ไม่น้อยกว่าหกปีนะ ก็คือปลูกมาอย่างน้อยหกปีนะคะ ตัวเนี้ยก็จะมีงานวิจัย คาดว่า อาจจะได้ผลนะคะ ตัวถัดไปก็เป็นถั่งเช่า กระชายดำ ปลาไหลเผือก กวาวเครือแดง และสารสกัดเปลือก yohimbe นะคะ กลุ่มนี้มีงานวิจัยแต่เป็นงานวิจัยที่คุณภาพน้อยนะคะ ที่ ดูแล้วอาจจะได้ผลเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ แต่ควรรอการศึกษาเพิ่มเติม ในการศึกษาที่มีคุณภาพดีทำการศึกษาในคนจำนวนเยอะนะคะ ยืนยันว่าได้ผลนะคะ เพราะบางทีเราเจอในงานวิจัยในคนน้อยๆพบว่าได้ผล พอทำในคนเยอะๆ ผลปรากฏว่าไม่ได้ผลนะก็เจอเยอะนะคะ แล้วจะต้องใช้อย่างไรในกลุ่มนี้ในงานวิจัยเนี่ยเขาบอกไว้ไหม ส่วนใหญ่ก็คือต้องใช้ติดต่อกัน ทุกวันประมาณสามเดือนนะคะ จะเริ่มเห็นผลก็คือเมื่อใช้ไปหนึ่งเดือนแล้ว ถึงจะเริ่มเห็นผล เพราะฉะนั้นถึงอย่างที่บอกว่าถ้าใครกินไปแล้ววันหนึ่งเห็นผลปั๊บเลยเนี่ย ไม่ใช่สมุนไพรแล้วค่ะ อันนั้นก็จะเป็นยาแผนปัจจุบันนะคะ ต้องระวัง ที่โสมเกาหลีแดง อายุไม่น้อยกว่าหกปีเนี่ยในงานวิจัยเขาก็ให้รับประทานหกร้อยมิลลิกรัมวันละสามครั้งนะคะ ก็พบว่าอาจอาจได้ผล กระชายดำเนี่ยเขาก็ต้องรับประทานขนาด เก้าสิบ กรัมต่อวันนะคะ เป็นเวลา สาม เดือน ทุกตัวก็คือประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ โดยมากถึงจะเริ่มเห็นผลนะคะ ปลาไหลเผือกเนี่ยในงานวิจัยเขาก็แนะนำให้รับประทานในขนาด สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ กวาวเครือแดง วิธีรับประทานก็คือต้องค่อยๆเพิ่มขนาดยา ตอนแรก สี่ วันแรกเนี่ยเขาจะให้รับประทาน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน พอวันที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ยก็จะให้รับประทาน หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน ก็เข้าใจว่าค่อยๆเพิ่มขนาดยาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือสารสกัดเปลือก yohimbe ตัวนี้ก็แนะนำรับประทานขนาด สามสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ตัวนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นยาที่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์เท่านั้นถึงจะใช้ได้ แต่ถ้าเกิดของเมืองไทยเราคือมันจะอยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งจะมีปริมาณน้อย น้อยกว่าที่ใช้เป็นยานะคะเขาจะขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวเนี้ย แต่ตัวเนี้ยอาการไม่พึงประสงค์ค่อนข้างเยอะที่อเมริกาเขาก็ถึงไม่ได้ให้ขายทั่วไปนะคะ ก็จะกำหนดให้เป็นยาที่ต้องมีใบสั่งแพทย์นะคะ ก็คือแพทย์เป็นคนดูแลการใช้เพื่อความปลอดภัยเนื่องจากอาการไม่พึงประสงค์ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่คาดว่าอาจจะได้ผลแต่ต้องการการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ที่พูดไปเมื่อกี้ก็จะเป็นโสมเกาหลีแดง ถั่งเช่า กระชายดำ ปลาไหลเผือก กวาวเครือแดง สารสกัดจากเปลือก yohimbe นะคะ กลุ่มถัดมาเนี่ยมีงานวิจัยในผู้ที่มีปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะคะ หลายการศึกษา แต่ผลปรากฏว่ามีทั้งที่ได้ผลและไม่ได้ผลจึงยังสรุปไม่ได้ เป็นสมุนไพรกลุ่มไหนบ้าง ตัวไหนบ้าง ก็คือเป็นโสมเปรูหรือ Maca ตัวนี้จริงๆไม่ใช่โสมแต่เขาเรียกกันว่าโสมนะคะอืมโสมเปรูหรือ Maca ตัวนี้ก็ที่มีขายในเมืองไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ก็เจอเยอะเลยแล้วตัวถัดมาคือโคกกระสุนหรือหนามกระสุนหรือ Tribulus นะคะ ที่พูดชื่อภาษาอังกฤษเพราะว่าบางทีเราซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้ดูส่วนประกอบก่อนนะคะ ว่าในนั้นเขาใส่อะไรบ้างนะ ส่วนประกอบที่เขาใส่เนี่ยมันมีงานวิจัยในคนยืนยันว่าได้ผลไหมงานวิจัยที่น่าเชื่อถือได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเออมันได้ผลหรือไม่ได้ผลแล้วตัวที่ใส่เข้าไปเนี่ยใช้ได้ไหมในคนไข้สมมติเป็นคนไข้ความดันโลหิตสูงเราก็จะได้ดูว่าส่วนประกอบนี้คนไข้ความดันโลหิตสูงต้องระวังอะไรคนไข้ตับคนไข้ไตเนี่ยใช้ได้ไหมนะคะ อันนี้เป็นตัวที่สองที่ว่ามีงานวิจัยว่าได้ผลและไม่ได้ผลนะคะมีมีโสมเปรู Maca โคกกระสุนหรือ Tribulus แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยน้ำทับทิมนะคะก็คือมีงานวิจัยพบว่ามีทั้งได้ผลและไม่ได้ผล จึงยังไม่สามารถสรุปผลได้สำหรับสมุนไพรกลุ่มนี้นะคะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นกลุ่มที่ยังไม่มีงานวิจัยในคนยืนยันผล ว่าช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอาจจะมี การใช้ ในอดีตนะคะหรือมีงานวิจัยใน หลอดทดลองในสัตว์ทดลองนะคะแต่ยังไม่มีการยืนยันผลอีกครั้งหนึ่งในคนนะคะว่าได้ผลหรือไม่ก็จะมีเห็ดหลินจือ นะคะกำลังเสือโคร่งแล้วก็หมามุ้ยอินเดียเมื่อใช้ตัวเดี่ยวๆเนี่ยเขายังไม่มีงานวิจัยยืนยันว่าใช้หมามุ้ยอินเดียเดี่ยวๆเนี่ยได้ผลหรือไม่ มันจะมีงานวิจัยประเภทที่ผสมสมุนไพรที่มี ฤทธิ์ในการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศหลายๆตัวร่วมกัน แล้วพบว่าอาจจะได้ผลนะแล้วเขาบอกไม่ได้ว่าเป็นตัวไหนได้ผล นะคะเราคงไม่ ไม่สามารถยืนยันว่าเอ๊ะใช่ตัวนี้หรือเปล่านะคะนี่ก็จะเป็นสามกลุ่มหลักๆนะคะโดยสรุปก็คือก่อนจะใช้สมุนไพรจริงๆสมุนไพรพวกนี้ขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพราะฉะนั้น ตามกฎหมายแล้วเนี่ย ความเข้มข้นที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันไม่ได้ สามารถที่จะช่วยรักษาโรคบรรเทาหรือป้องกันโรคได้นะคะมันเพียงแต่ ช่วยบำรุงร่างกายนิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะหวังผลว่าเราเป็นโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศแล้วจะช่วยเพื่อรักษาเนี่ยคงคงไม่ได้นะคะเพราะปริมาณอาจจะไม่เพียงพอที่จะใช้แล้วก็ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นขึ้นทะเบียนเป็นอาหารเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้มีเอางานวิจัย มายืนยันผลว่ารักษาโรคที่เราต้องการจะใช้เนี่ยว่าได้นะคะเพราะว่าเขาขึ้นทะเบียนเป็นแค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือเป็นอาหารเท่านั้นไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นยา นะคะถ้าเขาขึ้นทะเบียนเป็นยานั้นเราก็มั่นใจว่าจะใช้รักษาโรคบรรเทาโรคได้นะคะอันนั้นที่ต้องคำนึงถึง อันถ้าจะใช้เพื่อเพื่อ บรรเทาปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ก่อนจะใช้นะคะให้ดูก่อนว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงไหมที่ทำให้เกิดปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศก็แก้ไขก่อน นะคะไม่ว่าจะเป็นสูบบุหรี่ดื่มเหล้า น้ำหนักตัวเกินหรือภาวะอ้วนลงพุงนะคะคนไข้โรคเบาหวานความดันไขมันพวกนี้ก็ต้องควบคุมโรคให้ได้ก่อนบางทีอาจจะดีขึ้นได้เลยโดยไม่ต้องใช้สมุนไพรนะคะก็กลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงไม่แนะนำให้ซื้อมาใช้เอง นะคะ กลุ่ม ที่อาจจะช่วยได้นะคะแต่ว่างานวิจัยยังน้อยอยู่และต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเป็นโสมเกาหลีแดงถั่งเช่ากระชายดำปลาไหลเผือกกวาวเครือแดงและสารสกัดจากเปลือก yohimbe นะคะนอกนั้นก็คือยังวิจัยงานวิจัยยังไม่รับรองนะคะ ข้อควรระวังมีอะไรบ้างสำหรับสมุนไพรกลุ่มนี้ ที่ต้องระวังก็คือคนไข้บางคนอาจจะไปพบแพทย์และได้รับยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศแล้ว เช่นซิลเดนาฟิลนะคะเป็นยากลุ่มนี้ ถ้าได้ยากลุ่มนี้แล้วไม่แนะนำให้ใช้สมุนไพรร่วมด้วยนะคะเพราะว่าเขาออกฤทธิ์เหมือนกันนะคะฉะนั้นความเสี่ยงก็คือเมื่อใช้ร่วมกันมันอาจจะใช้เยอะเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์นะคะเช่นอาจจะเกิดอาการปวดศีรษะมากมึนศีรษะ ร้อนวูบวาบหรือนอนไม่หลับนะคะนี่ก็จะมีอาการไม่พึงประสงค์เพิ่มขึ้นได้ถ้าไปใช้สมุนไพรร่วมกับยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้สมุนไพร กลุ่มดังต่อไปนี้เนี่ยร่วมกับยากลุ่มไนเตรตนะคะยากลุ่มไนเตรตก็คือยาบรรเทาอาการเจ็บหน้าอกเช่นเป็นยาอมใต้ลิ้นหรือยารักษาโรคหัวใจนะคะอันถ้าเราใช้ยาที่มีฤทธิ์เพิ่มสมรรถภาพทางเพศร่วมกับยากลุ่มนี้ จะมีความเสี่ยงทำให้ความดันต่ำมากเกินไปจนอาจจะเป็นอันตรายหรือเสียชีวิตได้เลยนะคะนี่ก็ต้องระวัง แม้แต่ยาเองยาที่เพิ่มสมรรถภาพทางเพศก็เหมือนกันนะคะก็ ห้ามใช้ร่วมกับยากลุ่มไนเตรตเช่นกันนะคะก็จะเกิดปัญหาเหมือนกันคือความดันต่ำมาก นะคะและอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้สมุนไพรเนี่ยที่มีฤทธิ์เพิ่มสมรรถภาพทางเพศหลายๆตัวร่วมกันโดยเฉพาะการใช้ร่วมกันในขนาดสูงนะคะตัวอะไรบ้างที่ไม่ควรจะใช้ร่วมกันในขนาดสูง ก็คือถั่งเช่า กระชายดำ กวาวเครือแดง หมามุ้ยอินเดีย โคกกระสุนหรือ Tribulus สารสกัดเปลือก yohimbe นะคะเพราะว่ากลุ่มนี้ กลไกการออกฤทธิ์เขาเหมือนกันนะคะเมื่อใช้ร่วมกันก็จะเกิดผลข้างเคียง มากขึ้นกว่าปกตินะคะเช่นอาการปวดศีรษะ มึนศีรษะร้อนวูบวาบหรือนอนไม่หลับนะคะ คนไข้โรคตับหรือไต หรือบางคนเป็นทั้งตับและไต จะต้องหลีกเลี่ยงสมุนไพรปลาไหลเผือกและโคกกระสุนนะคะเพราะว่าสองตัวนี้มีพิษต่อตับ และไต นะคะสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาตับอย่างเดียว ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้กวาวเครือแดง หมามุ้ยอินเดีย โสมเปรูหรือ Maca และกำลังเสือโคร่งนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้จะทำให้ ตับแย่ลงได้หรือเกิดพิษต่อตับได้นะคะนี่ก็เป็นข้อควรระวัง ในการใช้สมุนไพรเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ขอฝากเอาไว้ว่าก่อนจะใช้สมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ถ้าไม่แน่ใจว่าที่โฆษณาในทีวีนะคะหรือมีคนมาขายโฆษณาทางไลน์หรือ Facebook ก็ตาม เนี่ยมันได้ผลจริงไหมให้ปรึกษาเภสัชกรนะคะก่อนใช้ว่าเราสามารถใช้ได้ไหมมันได้ประโยชน์จริงไหมปลอดภัยไหมนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ